สวัสดีครับท่านผู้ชมชาว YouTube ทุกคนนะครับ คือคลิปที่แล้วมีปัญหานะครับ เราก็เลยจะเอาคลิปเนี่ยต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะครับ ก็คือทุกอย่างจะเหมือนเดิมนะครับ แต่เวลาใน Minecraft เนี่ย มันอาจจะแบบ จะกลางคืนหน่อยนะครับ เพราะว่าผมแก้ตั้งหลายรอบนะครับ จนกว่าจะได้นะครับ โอเคครับ เราจะเข้าแมปกันเลยนะครับ โอเคครับ เข้ามาแล้วครับ นี่คือเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ แต่ตอนนี้กลางคืนมืดมากๆแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจำเป็นที่จะต้องเอาบ้านทรงสามเหลี่ยม หรือเปล่า นะ นั้นก็ทำแบบนี้นะครับ ผมมีวิธีแก้อยู่นะครับ ก็คือเราเนี่ยต้องใช้ขวานเนี่ยครับ อ่ะ เรานับก่อน หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง โอเคครับ เราต้องตัดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวซอมบี้มันมาครับ ซอมบี้มันใกล้มาแล้วนะครับ เพราะว่ามันดึก ดึกแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่เชิงจะแบบดึกมากๆนะครับ คราวนี้ผมน่าจะไม่ทันนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องแบบ สร้างบ้านให้มันพออยู่รอดนะครับ ไม่ใช่แบบ สร้างบ้านแล้วให้มันดูหรูหรานะครับ เดี๋ยวผมจะรีบนะครับ ว่าตอนนี้ดึกมากๆนะครับ โอเค เดี๋ยวรีบเก็บ เดี๋ยวซอมบี้มันมานะครับ เดี๋ยวเอาตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวผม คือรีบ รีบมาก โอเค ตรงนี้ แล้วเราจะขังตัวเองไว้อย่างนี้ โอเค อ้าว ฮัลโหล ว่าไงซอมบี้ สบายดีไหมเนี่ย อ้าว สวัสดี ต้องหาอาวุธอื่น อุ้ย เดี๋ยวปิดไปก่อน นะครับ ต้องคราฟดาบนะครับ จังหวะนี้ ได้ดาบแล้ว เดี๋ยวแสงจะมีปัญหาหน่อยนะครับ เพราะว่ามันมืดตรงนี้อยู่นะครับ โอเค อ๋อ อุ้ย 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 อะไรเด้อ สิ่งที่ผมกลัวมากที่สุดก็คือ creeper นะครับ เดี๋ยว creeper มันจะมาระเบิดบ้านผมนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เราไม่มีทรายเราไม่มีอะไรเลยนะครับ ตอนนี้เข้าขั้นวิกฤตนะครับ เดี๋ยวเราจะตัดไปตอนเช้านะครับ เหมือนว่าจะมี โอ้ ถ้าผมออกไปนี่ผมจะต้องเจอกับหลายอย่างเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมตัดไปตอนเช้าเลยนะครับ โอเคครับ ถึงจะยังไม่เช้านะครับ แต่เห็นข้างหน้าผมไหมครับ มันคือ creeper นะครับ เพราะว่าถ้ามันเข้ามาหาผมนี่แบบ <laughs> ตายสถานเดียวนะครับ Enderman เดี๋ยวผมตัดไปตอนเช้าดีกว่า ไม่อยากมองหน้า Enderman เดี๋ยวตัดอะ นี่ครับท่านผู้ชมครับ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่าคลิปมันจะแบบไม่ยาว ก็คือตอนนี้คลิปมันสั้น เพราะว่าแบบผมต้องมีธุระไปทำนะครับ ก็ต้องขอโทษจริงๆนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดจบเลยนะครับ คลิปเนี่ย EP 1 กับ EP 2 เนี่ยครับ ผมจะแบบ EP 1 แล้วก็ 1.1 นะครับ อันนี้จะเป็น 1.1 นะครับ เดี๋ยวตอนเช้าเนี่ยผมจะเอาเป็น EP 2 เลยนะครับ ก็คือแบบคืน 1 ก็เป็น EP 1 อีกคืน 1 ก็เป็น EP 2 นะครับ เดี๋ยวสำหรับวันนี้นะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ ชาวยูทูบเบอร์ทุกคนนะครับ ก็ขอให้มีความสุขความสบายที่ดีๆนะครับ เดี๋ยวผมไปนะครับ บ๊ายบาย